บูรพาไม่แพ้ มองทุกเรื่องราวของโลกผ่านสายตาและภูมิปัญญาตะวันออก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่พอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ในตอนที่หนึ่งร้อยสี่นะครับดำเนินรายการโดยผมวริศลิ้มทองกุล
และผมสุประชัยวุฒิชูวงศ์ครับ พอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ของเราในสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งตรงกับวันเด็กแห่งชาติ เราได้พูดถึงวิกฤตประชากรจากปัญหาเด็กเกิดใหม่น้อย ที่เกี่ยวข้องถึงเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิต และอาจจะรวมถึงความอยู่รอดของประเทศด้วยนะครับ การขาดแคลนเด็กยังส่งผลต่อธุรกิจหลาย ๆ อย่างด้วย คุณวริศและคุณผู้ฟังคิดว่า ธุรกิจอะไรที่จะได้รับผลกระทบจากการที่จำนวนของเด็กลดน้อยลงบ้างครับ
ครับคุณสุภชัยธุรกิจที่ต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบากจากจำนวนเด็กที่ลดน้อยลง น่าจะรวมถึงธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับระบบการศึกษาเช่นโรงเรียนตั้งแต่ระดับอนุบาลประถมมัธยมไปจนถึงระดับอุดมศึกษา โรงเรียนสอนพิเศษ อาหารสำหรับเด็กนมผงสำหรับทารก ของใช้สำหรับเด็กทั้งเสื้อผ้าเด็กอุปกรณ์การเรียนรวมไปถึงของเล่นด้วยนะครับ
ใช่เลยครับ ธุรกิจที่คุณวริศพูดถึงมานั้น ล้วนแต่ได้รับผลกระทบ เพราะว่าเมื่อจำนวนเด็กลดน้อยลง คนที่จะซื้อของเหล่านี้ก็ย่อมลดน้อยลงไปด้วยนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมได้มีโอกาสไปชมงานแสดงของเล่น ที่จัดโดยองค์การสภาพัฒนาการค้าฮ่องกง หรือ เอช เค ที ดี ซี ได้เห็นของเล่นที่น่าสนใจหลายอย่าง รวมถึงเทรนด์ของเล่นใหม่ๆจากทั่วโลกด้วยครับ พอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ในวันนี้จะเล่าเรื่องอุตสาหกรรมของเล่นว่ารับมือวิกฤตที่ลูกค้าหลักๆที่เป็นเด็กๆลดน้อยลงได้อย่างไร และของเล่นทุกวันนี้ก็ไม่ได้ขายให้เฉพาะกับเด็กอีกต่อไปแล้วนะครับ
ครับงานแสดงสินค้าของเล่นหรือ สองพันยี่สิบห้า ฮ่องกง Toys and Game Fair ที่คุณสุภชัยเพิ่งไปมานั้นจริงๆแล้วจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีโดยปีนี้เป็นครั้งที่ห้าสิบเอ็ดแล้วนะครับมีผู้ผลิตของเล่นมากกว่า สองพันห้าร้อย รายจาก สามสิบสี่ ประเทศมาออกบูธเพื่อแนะนำผลิตภัณฑ์ของเล่นของตัวเองให้กับผู้ซื้อจากทั่วโลกนะครับแต่ว่าของเล่นเด็กในยุคใหม่ก็คงจะแตกต่างจากสมัยที่พวกเราเป็นเด็กอย่างมากคุณสุภชัยได้ไปเห็นแนวโน้มของเล่นเด็กในทุกวันนี้และอนาคตว่าเป็นยังไงบ้างครับเล่าให้พวกเราฟังกันหน่อยนะครับ
ครับคุณวริศแนวคิดหลักของงานแสดงของเล่นฮ่องกงในปีนี้คือ New Play for All หรือการเล่นแบบใหม่สำหรับทุกคน และผมยังได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่จากงานนี้ คือคำว่า Kidult ที่มาจากคำว่า Kid ที่แปลว่าเด็ก บวกกับคำว่า Adult ที่แปลว่าผู้ใหญ่นะครับ นี่ก็แสดงให้เห็นชัดเจนว่าธุรกิจของเล่นในทุกวันนี้ได้ก้าวพ้นการขายของให้เด็ก ขยายไปสู่กลุ่มลูกค้าใหม่ๆในทุกเพศทุกวัยครับ
ครับ เรื่องนี้เห็นได้ชัดเจนจากกรณีของ Art Toys อย่าง Pop Mart ที่มีสินค้ายอดนิยมอย่าง Labubu แล้วก็ Cry Baby ซึ่งกลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่ไม่ใช่เด็ก แต่เป็นคนในวัยทำงานที่มีรายได้มีกำลังซื้อ ซื้อตุ๊กตาตัวละหลายร้อยหรือหลายพันบาทได้ นอกจากนี้ Art Toys ยังเป็นมากกว่าของเล่น คือเป็นของประดับตกแต่งบ้าน ของสะสม หรือยังเป็นสินค้าเพื่อการเก็งกำไรได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้ในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา ผมมีโอกาสได้ไปเยือนที่ย่านอากิฮาบาระของกรุงโตเกียวนะครับ ย่านนี้ได้ชื่อว่าเป็นศูนย์กลางของของเล่น การ์ตูน วิดีโอเกม แกดเจิต แล้วก็วัฒนธรรมโอตาคุของโลก ผมก็พบว่านะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาเดินซื้อของในย่านอากิฮาบาระนั้น เป็นผู้ใหญ่ไม่ใช่เด็กครับ
ใช่ครับคุณวริศผมได้คุยกับผู้แทนสมาคมธุรกิจของเล่นมณฑลกวางตงที่บอกว่าในประเทศจีนทุกวันนี้มีปัญหาเด็กเกิดน้อย แต่ว่าธุรกิจของเล่นยังเติบโตได้จากสองปัจจัยครับ เรื่องแรกคือพ่อแม่ยอมจ่ายเงินมากขึ้น ซื้อของเล่นราคาแพงขึ้นให้กับลูกหลาน และปัจจัยที่สองก็คือมีการขยายตลาดไปสู่กลุ่มลูกค้าใหม่ที่เป็นผู้ใหญ่ด้วยครับ ในงานที่ฮ่องกงผมพบว่ามีของเล่นไฮเทคหลายอย่างที่ไม่ได้เป็นแค่ของเล่นอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้รีโมทบังคับ แต่ของเล่นไฮเทคทุกวันนี้ใช้เทคโนโลยีเสมือนจริง หรือ Virtual Intelligence ใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ที่ทำให้ของเล่นจดจำผู้เล่นได้ ตอบโต้กับผู้เล่นได้ และที่น่าสนใจก็คือมีของเล่นในกลุ่ม สเต็ม ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากด้วยครับ
ครับ STEM ที่คุณสุภชัยพูดถึง ย่อมาจากตัวอักษรภาษาอังกฤษ สี่ ตัวคือ Science วิทยาศาสตร์ Technology เทคโนโลยี Engineering หรือวิศวกรรม แล้วก็ Mathematics หรือคณิตศาสตร์ ซึ่งเป็นกลุ่มวิชาที่สำคัญสำหรับอนาคตนะครับ แล้วในงานที่ฮ่องกงมีของเล่น STEM อะไรบ้างที่น่าสนใจครับคุณสุภชัย
ครับคุณวลิตผมได้เจอของเล่นที่ให้เด็กๆเขียนโปรแกรมที่ไม่ซับซ้อนบนคอมพิวเตอร์ เพื่อควบคุมหุ่นยนต์ที่ประกอบขึ้นเอง โดยผู้ผลิตจากยุโรปรายนี้ได้ร่วมพัฒนาของเล่นกับองค์การสำรวจอวกาศของสหรัฐหรือนาซาด้วยครับ นอกจากนี้ผมยังได้พบกับบริษัทจีนที่ผลิตของเล่นวิศวกรรม ให้เด็กๆประกอบชิ้นส่วนขึ้น เป็นเครื่องจักรจำลอง เช่นเครื่องยนต์ของรถยนต์ รถไฟ เครื่องบิน จรวด หรือว่าแท่นขุดเจาะน้ำมัน โดยเครื่องจักรจำลองเหล่านี้มีชิ้นส่วนที่ใกล้เคียงกับของจริง แต่ว่าย่อส่วนลงมาและก็ลดความซับซ้อนลง พอประกอบเสร็จแล้วก็จะเคลื่อนไหว และก็มีเสียงคล้ายๆกับเครื่องจักรจริงๆเลยครับ
น่าสนใจมากเลยครับคุณสุภชัย แต่ว่าสำหรับเด็กๆที่ไม่ได้มีความสนใจเรื่องของ สเต็ม ก็น่าจะมีของเล่นอื่นๆที่ช่วยพัฒนาทักษะจินตนาการ ฝึกการใช้กล้ามเนื้อ แล้วก็ฝึกสมาธิได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับคุณวริศผมได้พบกับผู้ผลิต Smart Toy and Game จากประเทศเบลเยียม คือคุณคริสโตเฟอร์ แมกนัส ที่ผลิตเกมตัวต่อ หรือที่เรียกกันว่า Puzzle แต่ว่าเกมของเขานั้นมีความพิเศษคือสามารถประกอบเป็นรูปแบบที่หลากหลายในชิ้นเดียว คือเรียงชิ้นส่วนได้ทั้งแบบง่ายๆ ยากปานกลาง ไปจนถึงยากระดับขั้นสูงเลยครับ คุณคริสโตเฟอร์บอกว่า Smart Toy ของเขาไม่ใช่ว่าคนฉลาดจะพิชิตเกมได้ แต่วัดกันที่ความอดทนและสมาธิครับ
It's a question of uh, training, exercise. It's not, it's not a question of intelligence. Intelligent people don't find the solution easiest. It's if you play a lot, you get the technique and you see like already just to, to, to be able to place them uh, at the right uh, place is already a challenge. So if you play a lot, you will play better. And that's a very nice aspect. It's not a question of being very smart, very intelligent.
เขาบอกว่าเกมเหล่านี้ใช้การฝึกฝน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความฉลาด คนที่ฉลาดอาจจะหาวิธีเล่นที่ง่ายที่สุดไม่สำเร็จก็ได้ แต่ถ้าเล่นเยอะๆ ก็จะรู้เทคนิค และเพิ่มความท้าทายขึ้นได้ด้วย นี่เป็นแนวคิดที่ว่าความฉลาดหรือความเก่งนั้น ไม่ได้สำคัญเท่ากับการฝึกฝน โดยเกมของเขานั้นจะเล่นคนเดียว หรือว่าเล่นกันเป็นกลุ่มก็ได้ครับ
เกม puzzle เหล่านี้บนกล่องจะเขียนนะครับว่าเหมาะสำหรับเด็กอายุ หกถึงเจ็ด ปีขึ้นไป แต่ว่าถ้าได้ลองเล่นจริงๆแล้วก็จะพบว่าแม้แต่ผู้ใหญ่เองหากได้เล่นก็จะพบว่าท้าทายไม่น้อยเลยทีเดียว ต้องใช้ทั้งสมาธิและทักษะหลายๆอย่างประกอบกันเลยทีเดียวครับ
ใช่ครับคุณวลิตที่บูธ Smart Toy and Game ผมยังได้พบกับคนไทยคือน้องโน้ต ทรงสิทธิ์แพรเพชร เจ้าของร้าน Board Game Academy ซึ่งเป็นร้านคาเฟ่ที่ให้มานั่งเล่นเกมด้วยกันได้ครับ
เริ่มจากแรกๆครับ เมื่อสิบปีที่แล้วก็คือแบบยังไม่มีใครรู้จักเลยว่าแบบไอ้พวกบอร์ดเกมเนี่ยมันคืออะไร แล้วเหมือนกับตอนนั้นที่ผมไปเปิดร้านอ่ะ ผมก็แบบเฮ้ยอยากให้เด็กๆนักเรียนนักศึกษาเขาแบบว่าลองเล่น เพราะผมมองว่าพวกเนี้ยมันได้ฝึกวางแผน ได้ฝึกคิดกลยุทธ์ ได้ฝึกฝึกเจรจา ฝึกแก้ปัญหาอะไรเงี้ยพอเสร็จปุ๊บผมลองเอามาเล่นปุ๊บแล้วเห็นพัฒนาการของเด็กว่าแบบว่าจากตอนแรก ๆ ที่เขาแบบไม่กล้าเล่น ไม่กล้าพูด ไม่กล้าแบบว่าทำอะไรด้วยตัวเองขนาดนั้นอะไรเงี้ย จนเขาแบบมีความกล้ามีความมั่นใจเพิ่มขึ้น พอเราเห็นพัฒนาการมากขึ้นจากนั้นนะครับ เราก็เลยตั้งชื่อเป็น Board Game Academy
ร้านของคุณทรงสิทธิ์นั้นมีลูกค้าที่เป็นทั้งเด็กไปจนถึงผู้ใหญ่และผู้สูงวัยเลยนะครับ เข้ามาที่ฮ่องกงเพื่อจะหาซื้อเกมใหม่ๆ และก็บอกว่าทุกวันนี้คนไทยมีโอกาสเล่นเกมจากต่างประเทศได้มากขึ้น เพราะว่าผู้จัดจำหน่ายได้แปลคู่มือการเล่นเป็นภาษาไทย ทำให้เล่นได้ถูกต้อง และได้เล่นเกมใหม่ๆที่ซับซ้อนหลากหลายขึ้นครับ
ครับของเล่นทุกวันนี้ไม่ใช่ของเฉพาะสำหรับเด็กอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มีการศึกษาพบว่าของเล่นสามารถช่วยให้ผู้สูงอายุ ชะลอความเสื่อมของสมอง ช่วยบริหารกล้ามเนื้อ และยังมีส่วนช่วยผ่อนคลายอารมณ์ แก้เหงาแล้วก็คลายความโดดเดี่ยวได้ด้วยนะครับ
ใช่ครับคุณวลิตผมได้พบกับดอกเตอร์สิทธาสุขสิทธิ์ นักวิจัยจากสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช ที่ได้ไปบรรยายเรื่องการสร้างของเล่นสำหรับผู้สูงวัยที่ฮ่องกงด้วย ดอกเตอร์สิทธาบอกว่าของเล่นมีประโยชน์กับผู้สูงอายุก็จริงนะครับ แต่ว่าความท้าทายก็คือจะทำยังไงให้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายสนุกสนานกับของเล่นได้ครับ
อย่างเช่นเกมบิงโกซึ่งปกติผู้สูงอายุทั่วโลกชอบใช่ไหมครับบิงโกตามโดยเฉพาะต่างประเทศตามสถานดูแลผู้สูงอายุเนี่ยแต่เราทำให้มัน สนุกกว่านั้นเป็นบิงโกบวกเลขแทนที่จะเปิดการ์ดขึ้นมาว่าเลขสองการ์ดอาจจะบอกว่าห้าลบสามแทน เนี่ยนะครับแล้วเราก็ผูกผูกไปกับว่าอันนี้ไม่ใช่ผู้สูงอายุนั่งเล่นคนเดียวแบบว่ายายไปนั่งเล่นอยู่ในมุมนั้นสิสมองจะได้ สดใสหรือหรือจะได้คิดเลขเก่งอะไรเงี้ยยายก็ไม่เล่นถูกไหมครับแต่ว่านี่เป็นเป็นเครื่องมือในการ ยายเล่นกับหลานได้หลานอาจจะเป็นอายุสามขวบห้าขวบที่ยังบวกเลขในใจไม่เป็นถูกไหมครับยังยังอยู่ในวัยที่อยากเล่นเกมสนุกกับยายแต่ว่ายังบวกเลขไม่เป็นเพราะนี้เวลาเปิดเลขเปิดขึ้นมาปุ๊บ ยายบอกว่าอ่าห้าลบสามเท่ากับสองไงนี่ยายเริ่มภูมิใจ เพราะเขาเหมือนกับว่าเขาได้เป็น สอน หลานด้วยนะครับแสดงไปช่วยให้เขารู้สึกดีกับตัวเองด้วยช่วยให้เขามีความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวด้วยและในขณะเดียวกันก็ช่วยแบบกระตุ้นออกกำลังกายสมองเขาไปด้วยอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ย เขาถึงจะ เห็นว่ามีประโยชน์กับเขาแล้วทำ
ผมยังได้พบกับคุณอนบจิติปัญญากุล ผู้อำนวยการบริษัทไทยคัลเลอร์เคลย์ซึ่งผลิตดินน้ำมันจากข้าวโพดและสารที่ปลอดภัยต่อเด็ก คุณอนบบอกว่าได้ขยายตลาดไปสู่กลุ่มผู้ใหญ่ด้วยเช่นกันครับ
ส่วนของผู้ใหญ่เองเนี่ยที่เราคิดว่าเด็กมันเกิดน้อยเราก็พยายามหันเหไปในทิศทางที่ สร้างให้ผู้ใหญ่หันมาเล่นเพื่อ เวลาว่างเยอะผู้ใหญ่ส่วนมากจะเวลาว่างเยอะก็จะมาจินตนาการทำนู่นทำนี่เพื่อเป็นของที่เป็นคล้ายๆเอออย่างเช่นดินน้ำมันที่บ้านเป็นพวงมาลัย นะครับเราก็มีหรือปั้นเป็น sculpture ที่เป็นแบบรูปปั้นต่างๆแล้วเก็บ อันนี้เราก็มี นะครับส่วนที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการวาดเมื่อกี้ที่ผมพูดไป การวาดเนี่ย ใช้น้ำมันเนี่ยในการวาดวาดภาพคน หรือวาดสิ่งต่างๆได้แทนสีสีเลย
ผมยังได้ทราบจากคุณอนบด้วยนะครับว่ามีดินน้ำมันแบบที่นุ่มมากๆที่ทำขึ้นเพื่อให้ผู้ป่วยที่กล้ามเนื้ออ่อนแรงใช้จับและขยำขยำเพื่อที่จะฝึกนิ้วมือและฝึกกล้ามเนื้อด้วยครับ
น่าสนใจมากเลยครับ ทุกวันนี้ของเล่นนอกจากจะช่วยสร้างเสริมพัฒนาการของเด็กแล้ว ยังเป็นของสะสม เป็นงานอดิเรกสำหรับผู้ใหญ่ด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีประโยชน์กับผู้สูงอายุ แล้วก็ผู้ป่วยที่ต้องการฟื้นฟูร่างกายอีกด้วยนะครับ
ถูกต้องครับคุณไบอันชานประธานสมาคมอุตสาหกรรมของเล่นแห่งฮ่องกงบอกว่าของเล่นสามารถช่วยเติมเต็มความต้องการและความรู้สึกของผู้คนได้ทุกเพศทุกวัยครับ
They bring back a lot of childhood memory, you know, especially, you know, one of the back to the basic games. Um, so, you know, when, when they, you know, come across these products, hopefully it will, um, you know, help them to, to um, encourage, not encourage, but, you know, to, to excite them to get back into toys. But like I was, I was saying before, you know, uh, in, in for the senior market, it's not only the playing aspect, but it's also the companion that they can, they can provide. So the play value and the companionship hopefully are two aspects that can, you know, help, uh, seniors to engage more in toy products.
ประธานสมาคมอุตสาหกรรมของเล่นแห่งฮ่องกงบอกว่าของเล่นช่วยนำความทรงจำในวัยเยาว์กลับมาผู้ใหญ่หลายคนจึงสะสมของเล่นและสำหรับผู้สูงวัยนั้นของเล่นก็เป็นทั้งของที่ช่วยฝึกฝนสมองและกล้ามเนื้อและยังเป็นเพื่อนที่อยู่เคียงข้างด้วยครับ
ครับท่านผู้ฟังพอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ในตอนนี้เราได้เล่าถึงประสบการณ์ของคุณสุภชัย ที่ได้ไปชมงานแสดงของเล่นที่ฮ่องกงนะครับ แล้วก็ได้เห็นของเล่นในมิติใหม่ๆที่หลากหลายนะครับ คุณผู้ฟังสามารถติดตามพอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ได้ทั้งผ่านแอปพลิเคชันพอดแคสต์บนโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ผ่านทาง YouTube ด้วยครับ โดยค้นหาคำว่าบูรพาไม่แพ้นะครับ รายการวันนี้หมดเวลาลงแล้ว แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บูรพาไม่แพ้ มองทุกเรื่องราวของโลกผ่านสายตาและภูมิปัญญาตะวันออก